ได้ไหม สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือน ห้า ปี ห้าเจ็ด แล้ววันนี้เราจะมาสอน วิธีติดกาวขโมย CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอาแบบละเอียดเลยนะครับ วันนี้ลูกค้ามาติดเอง ขั้นแรกนะครับท่านต้องเปิดเบาะหลังออกนะครับ โดยการเปิดมัน นะเปิดเบาะออกปุ๊บอ่ะเอาเบาะหันหลังก็ได้นะวางก็ได้ ปุ๊บ ขั้นต่อไปนะครับ ท่านต้อง น้องขันน็อตสองตัวนี้นะ ขันน็อตสองตัวนี้ครับเบาะหลัง น้องถือช่วยพี่ถือหน่อยได้ไหม ถ่ายเพื่อนน้อง ท่านถ่ายหน้าพี่ก็พอละ <laughs> ถ่าย เป็นน็อตสองตัวนี้แล้วก็จะถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มามาใกล้ก็ได้เนาะถ่ายใกล้ๆก็ได้นะ เป็นหกเหลี่ยมก็ได้นะครับหมุนออกมา ข้างหลังนี่หกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับสองตัว อ่ะน้องหมุนอ่ะนี่ครับอันนี้น้องดูนี่น้องถ่ายนะครับเมื่อกี้ถอดน็อตตรงนี้ออกเนาะนะถ่ายน็อตตรงนี้ออก แล้วก็จะจะยกหน่อยอัน มาอย่างนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับถอดตรงนี้ครับ หนึ่งตัวสองตัวหกเหลี่ยมนะครับ ก็ไปซื้อทุกอย่างสิบเก้าบาทแล้วเก้าเก้าก็ได้นะ ผมจะสอนแบบละเอียดนะครับคลิปนี้ โอเคจะเป็นน็อตตัวนี้นะครับอ่ะ จากนั้นนะครับให้ลูกค้าดูตรงนี้นะครับสมมติถอดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ครับจะเป็นที่ครอบถังนะครับน้องน้องมาใกล้ๆกันจะมาเห็นเดี๋ยวเสียงอ้ายจะไปถึงอ่ะตรงนี้นะครับให้ลูกค้าเอามือจับตรงนี้นะครับ ดันขึ้นดันมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเป็นกิ๊บล็อก แล้วเราก็นะครับสมมุติดึงออกมาปุ๊บดูตรงนี้นะครับเราก็อ้ามานะครับน้องอ้านะปุ๊บ ดึงออกมาได้ มันเป็นแค่ตัวล็อกเฉยๆเนาะ แค่ดึงออกมาแล้วก็ออก จากนั้นนะครับท่านจะเจอน็อตสามตัวนะครับ เห็นบล็อกเบอร์สิบเบอร์สิบสองแล้วเบอร์สิบนะครับให้ถอดเบอร์สิบก่อนนะครับ แหวนอะไรก็ได้เนาะไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์จ้างเขาติดก็ได้นะครับ มันจะสอนแบบละเอียดบางทีลูกค้ามาถามว่าถอดยังไงเนาะ ถอดแบบละเอียดให้ดูนะครับ ไล่เอาเบอร์สิบออกก่อนนะครับ เป็นเบอร์สิบนี้นะครับเริ่ม ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง เราอยู่แถวไหนกัน
ผมอยู่แม่แตงครับ
คนบ้านอย่าง อ้างว่าคนบ้านปง
บ้านโป่งผมที่จริงอยู่แม่วางครับแต่ทำงานที่แม่แตง
อ่ะ อ๋อ ไอ้ก็อยากจะบอกเลย อุ้ยไอ้ก็อยู่ไม่วางแหละอยู่บ้านกาดอยู่บ้านไหน
บ้านกาดอ๋อผมว่าอยู่แม่วินครับ
อ๋อ จากนั้นเบอร์จากนั้นเอาเบอร์สิบออกนะครับจากนั้นเราจะดึงนะครับลองอ้านี่กัน อ้าตรงนี้นะครับมันก็จะหลุดออกมา อันนี้เบอร์สิบไปจากนั้นก็จะเป็นเบอร์สิบสองนะครับ อืมนี่เบอร์สองอ่ะน็อตวางให้ก่อนก็ได้ จากนั้นนะครับ ให้ลูกค้าดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับให้เอามือนะครับจับตรงนี้ไว้นะครับ ดึงนะครับ ดึงหนึ่งนะครับแล้วดูตรงนี้ลอง ฮะดึงตรงนี้ปุ๊บดูตรงนี้นะครับดึงที่สอง เห็นไหมหลุดล็อกละนี่เป็นล็อกหนึ่งล็อกสองอ่ะน้องน้องอยู่ตรงพุ้นน้องดึงตรงพุ้นออก ก็จะเหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้ออกดึงไปเลยมันตึงมาหักแล้ว เฟลลิ่งมานะครับเปิด ได้ไหมแห้งๆเลย อ่ะ อ่าดึงปุ๊บอ่ะน้องอยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงหน้านี่เออดึงน้องดึงไว้น้องดึงไว้ต้องมีสองคนนะครับดึงไว้ ผมก็ดึงทางนี้นะครับดึงซ้ายขวาจากนั้นให้มือจับตรงคอนะครับ ตรงคอถังน้ำมันนะครับ ยกขึ้นนะครับอ่ะปล่อยเลยก็ได้น้อง น้องจับถังน้ำมันไว้ อ่ะน้องมาสองนี่ จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ วางที่นี่เฉยเนาะถังน้ำมันจะทับลงมาเนาะ ก็เอาออกนะครับมันจะเป็นนี้ จากนั้นนี่นะครับให้ลูกค้าเปิดตรงนี้นะครับ เปิด เปิดอ่าเจอปลั๊กแล้ว ตามที่โจรใช้เหล็กแหลมนะครับแทงรูกุญแจบิดรูกุญแจเลยพัง เขาเลยสตาร์ทรถ สตาร์ทรถไปเลย นั้นเรารู้แล้วเขามาแทงนะขั้นแรกลูกค้าต้อง นับเลยนะครับปลั๊กจะมีห้าปลั๊กหนึ่งสองสามสี่ห้านับจากขวาไปซ้ายเนาะ เอาปลั๊กแรกกันเลยนะครับปลั๊กสองช่องคือปลั๊กนี้ถอดออก ถอดออกปุ๊บเปิดไม่ได้แล้วกุญแจไม่มาละ นี่คือปลั๊กสวิตช์กุญแจ การขโมยเราจะเป็นคู่มือภาษาไทยให้นะครับ ทำตามคู่มือข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกปลั๊กสองช่องใหญ่ต่อกับปลั๊กสองช่องปลั๊กสวิตช์กุญแจอันนี้ฝั่งของการขโมยรถนะครับนี่ฝั่งของสายของของของรถนะครับอันนี้นี่ของการขโมยร้านผมที่ฝั่งรถปลั๊กสองช่องใหญ่เราก็ดู ปลั๊กจะมีอยู่กันสามคู่นะครับ คู่แรกนะครับปลั๊กสองช่องใหญ่ก็คือปลั๊กนี้นะครับสองช่องใหญ่ หนึ่งคู่ อันที่สอง ปลั๊กหกช่อง ก็คือปลั๊กหกช่องอีกหนึ่งคู่คู่ที่สองอันที่สามคือปลั๊กเก้าช่องคือนี้ครับมีสามคู่แค่นี้นะครับ เราจะติดแบบตรงๆเลยคือสองช่องก็คือเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผมก็เอาการขโมยผมอันนี้อันนี้ของปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ เราก็เอาการขโมยผมเหมือนสะพานนะครับไปเสียบไว้ ถอดปุ๊บ เหมือนสะพาน ถ้าเสียบแล้วปลั๊กมันขยับออกมาให้เอาไขควงแบนดันเข้าไปนะครับ แน่นเลย ถ้ามันเคลื่อนออกมาเนาะบางคนเสียบแล้วขั้วมันหลุดออกมาก็มันเลยไม่แน่นเลยไม่ทำงานแล้วก็ดันเข้าไปเนาะ นี่ครับก็เสียบเข้าไป จากนั้น ให้ต่อสายกราวนะครับสายกราว จะเป็นวงแหวนนะครับนี่คือสายกราวอีกเส้นที่เขียนว่า เอ เอ็น ที นี่คือสายอากาศนะห้ามต่อนะครับ ช็อตต่อสายกาวเป็นวงแหวน วิธีการต่อก็ นี่ครับ การต่อคือเราจะเอาสายกาวตัวนี้นะครับ ก็หมุนออกนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กเก้าช่องออกก่อน สายกาวตรงนี้นะครับคอยอยู่ตรงนี้ สายกาว จับวงแหวนนะครับแล้วก็ยึดน็อตตรงนี้นะครับ ยึดน็อตเข้าไป อันนี้เราต่อคู่เดียวอยู่นะครับปลั๊กสวิตช์กุญแจกับสายกาวเท่านั้นเนาะอันนี้ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวนี้ต่อคู่เดียวให้ทดลูกค้าทดสอบคู่นี้ก่อนด้วยการกดล็อก ให้กดล็อกมันดังแสดงว่าการขโมยทำงานละอยู่ๆสมมุติมีคนมาขโมยเนาะเปิดปุ๊บ แสดงว่าท่านต่อถูกแล้ว ข้อต่อไป ข้อที่สองนะครับเขียนว่า ปลั๊กหกช่อง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ต่อกับปลั๊กสตาร์ทรถนะครับถ้าเราดูตรงนี้นี่สตาร์ทแล้วเราดูสายไฟนี่มาเนี่ยครับ ใส่มาปุ๊บมันคือปลั๊กปลั๊กที่สามนะครับปลั๊กสตาร์ท ผมก็จะถอดออกมันจะเป็นหกช่อง การขโมยผมก็จะเป็นหกช่องพอดี เนี่ยหกช่องนี่จะไปใส่นี่ไม่ได้เนาะวันนี้มันเก้าช่องสองอ่าใส่กันไม่ได้นี่เราก็ใส่เข้าไปนะครับ
เข้าช่อง
อ่านี่ปลั๊กสตาร์ทรีโมทมา สั่งสตาร์ทให้ดูนะครับกดสองครั้งหนึ่งสอง ติดเลย ขั้นต่อไปปลั๊กไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับปลั๊กไฟเลี้ยวแล้วก็ถอดนี้ออกมา เสียบเข้าไป ก็เสียบเข้าไป อ่าลองกดล็อกสิ นะไฟเลี้ยวออกน้องน้องถ่ายไฟเลี้ยวกัน นะครับดูไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหม แสดงว่าตอนนี้ต่อเรียบร้อยแล้วโอเค เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการวางกล่องกันขโมยนะครับน้องถ่ายตรงนี้นะ ระวังเรื่องล้างรถอย่างเดียวนะน้องห้ามฉีดน้ำเข้าในนี่นะ
ครับผม
ลูกค้าถามว่าเลยเราจะเอากล่องกันขโมยไว้ตรงไหนนะครับ ขโมยเราจะวางไว้บนปลั๊กนี่ครับไม่ต้องต่ออะไรทั้งสิ้นนะ ลำโพงนะครับ ติดตรงกับซ้ายกับขวาไหนก็ได้นะครับตรงนี้ วางไว้ ไม่ต้องกลัวช็อตนะครับจะมีฟิว ฟิวกันช็อตตรงนี้นะครับ ลองมากล่องกล่องวางบนปลั๊กเลยนะครับเดี๋ยวถังน้ำมันจะทับพอดีเนาะนี่ก็ปิด ถ้าโจรจะขโมยนะครับโจรต้องถอดถังขึ้นแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าที่เดิมก่อนถึงจะขโมยไปได้เนาะ อ่าขั้นต่อไป จะประกอบรถนะครับท่านอย่าลืมตรงนี้นะครับจะมีรูเสียบไว้ตรงนี้นะครับอ่ะ น้องมาอยู่ตรงนี้ น้องน้องมาอยู่ตรงตรง น้องกำถังไว้อ่ะไอ้กำถังก็ได้น้องอ้าอ้าไว้ อ้าไว้ต้องอ้านะครับอ่ะเดี๋ยวไอ้กำถังเองน้องอ้าไว้ครับ แล้วก็นี่วางเข้าไปนะครับ อ่าน้องตบสลักเข้าไปเลย เข้าอ่ะ
โอเคครับ
โอเคจากนั้น มาน้องน็อต นี่นะครับ น็อตเบอร์สิบ เนี่ยจะสอนจนประกอบจนนี้หมดเลยนะ ตึงๆมือก็พอนะครับ ดีอันนี้ต้องคลิปนี้เหมือนคลิปละเอียดไง เดี๋ยวต้องไปสอนครับ มา หมุนไปก็ได้นะ จากนั้นฝาครอบตรงนี้นะครับให้อ้ามันอ่ะน้องอ้าก่อน อ้ามันก็จะเข้าล็อกนะครับอ้าปุ๊บอ่าวางลงหลังจากนั้นเอามือตบเข้าไปนะครับ อ่าขันน็อตเฮ้ยน็อตตัวน้อย ง่ายเหรอ นะได้คันหนึ่ง อ่ะน้องปิดเบาะเลย น้องเอากล้องอ่ะ ก็ปิดเบาะนี่ลูกค้ามาติดเองเลยครับ เดี๋ยวมาเช็คการขโมยให้ดูนะครับถ้ากดล็อกหนึ่งครั้ง ไฟเลี้ยวจะกระพริบถ้าใครโดนรถเรา ดูนะครับ รถมันจะร้องแล้วไฟเลี้ยวจะกระพริบถ้าโดนอีกทีจะร้องยาวนะครับดูนะครับ ร้องยาว จะร้องไปยี่สิบวินะครับแล้วก็หยุดไป ถ้าโดนอีกทีก็ร้องอีกสองวิถ้าโดนอีกทียี่สิบวินะครับก็วนไปเรื่อยแต่ถ้าแทงรูกุญแจเมื่อไหร่ จะเดี๋ยวกดใหม่นะครับถ้าแทงรูใหญ่ปุ๊บ จะร้องไม่หยุดสตาร์ทไม่ติด ปิดกลับก็ไม่หยุด หยุดตัวเมื่อกดปลดล็อก อ่ะอันนี้ระบบแรกคือกดล็อกหนึ่งครั้งโดนรถจะมีเสียงนะร้องยาวอะไรนะแล้วแต่แรงแรงกระเทือนเราถ้ากดล็อกสองครั้ง ใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับแต่มีแต่ไฟเลี้ยวกระพริบกระพริบแป๊บๆน้องกระดิ่งหายไปเนาะ อ่าจะไม่ร้องเลยจะมีแต่ถ้าใครโดนรถจะมีไฟเลี้ยวกระพริบให้อยู่โจรมาแทงนะ สมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงเข้าไป ร้องนะครับ เนี่ยไฟเลี้ยวจะกระพริบ บิดกลับก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อกอ่าถ้าสมมติจะสั่งสตาร์ทที่หมดกดปุ่มสายฟ้าสองครั้งหนึ่งสอง ก็ปิดเลยกดปลดล็อก ถ้าสมมติโจรใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเราไป เขาสตาร์ทรถเราไปเราลืมล็อกรถ เราเห็นดีเฮ้ยมันขโมยรถเรานะครับเรากดปลดล็อกเลยรัศมีร้อยเมตรนะครับ เราก็ตามไปเอามาเนาะปุ๊บแต่ถ้าสมมุติเราขับรถไปดีๆแล้วมีคน มีคนมาแบบจะจี้เราเนาะปล้นเราให้เรากดปุ่มสายฟ้านะครับอยู่ดีครับ ทั้งหมดวอตำรวจ ก็ขับได้อยู่นะครับ ร้องก็หยุดไปเนาะก็เหมือนวอตำรวจเนาะถ้าอยากให้ดังอีกก็กดอีก ถ้าอยากให้มันเงียบกดซ้ำทีก็จะเงียบเนาะ การขโมยราคาพันสามนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับ การขโมยเรา ขโมยเรานะครับกันน้ำนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับ Facebook นะครับร้านกันขโมยรถ วันนี้มาติดอีกคันนะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับเดือนห้าปีห้าเจ็ด โอเคครับของครับ